น้ำตาลเดินเล่นนะคะ เอามาดูกิจการคอนโดของตัวเองนะครับว่า มีใครมาใช้ที่คอนโดของตาลบ้าง เนาะ อ้วนมากเลยลูกหมีของฉัน ออกกำลังกาย เอ็หนูดำๆเขาก็กลัวเขาก็เลยดูอยู่ จ๊ะเอ๋หนูดำๆเมื่อไหร่ฉันจะจับแกได้อะฉันจะเอาแกไปทำหมันฉีดยาแล้วก็เลี้ยง เห็นอย่างเงี้ยจับไม่ได้นะคะ เออ ไม่ให้จับ อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ไม่ให้จับ มาที่ตาลมั่ง อากาศร้อนๆแม่ก็ไม่ค่อยอยากปล่อยตาลไปไหน ในบ้านมันเย็นกว่าเยอะลูก เรามาอยู่นี่เดี๋ยวเราเป็น heat stroke เมื่อวันก่อน โกโก้เป็น heat stroke เพราะว่าการไฟฟ้าดับไฟตั้งครึ่งวัน ไม่มีแอร์แมวเป็น heat stroke ดีนะไม่ตายก่อน แต่ก็ติดตามผลอยู่เพราะว่ามัน เหมือนร่างกายมันช็อตอะ ก็ให้พักฟื้นอยู่ ดูน้ำตาลทำ ถ้าแมวไม่แข็งแรงนี่ จะลำบากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศมันไม่ดี ร้อนเกินไป ช่วงที่ไฟฟ้ามาทำไฟมีละแวกนี้เขามีแมวมีหมาเป็น heat stroke กันเยอะเพราะไม่มีแอร์